ครับผม
Recording in progress.
ไปกันต่อเลย ไปกันเลย
Good afternoon, everyone. Hello. สวัสดีค่ะทุกคนในช่วงบ่ายนี้นะคะ วันจันทร์ วันนี้นักเรียนดูสดใสอยู่นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วเราเจอกันวันสุดท้ายก็คือวันพฤหัสบดีนะคะ ทิ้งท้ายไว้ด้วยเรื่องอะไร Silent letters silent letters ตัวอักษรที่ไม่มีเสียงจำได้ใช่ไหมสองตัวด้วยกัน ตัวอักษรไม่มีเสียง
จำได้
มันเขียนอยู่ในคำแต่ว่ามันไม่ได้ออกเสียงนะคะ อันนั้นคือทิ้งท้ายของเราไว้ วันนี้เราก็จะขึ้นหน้าต่อไปค่ะ มันเป็นเรื่องที่ยากขึ้นแล้วนะคะ หน้าต่อไป แต่ว่าก่อนจะไปต่อเรื่องต่อไปเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะเปิดทบทวนของเก่าให้เล็กน้อยนะคะ เปิดคลิปให้นักเรียนฟังคำศัพท์เล็กน้อย ฟังการออกเสียงแล้วก็ทบทวนคำศัพท์
เปิดเพลงเหรอคือ
One two อ๋อ ยังไม่ได้เปิดหนังสือใช่ไหม เด็กๆเปิดหนังสือดูไปด้วยได้นะคะ
เปิดแล้วครู
ค่ะ
เปิดแล้วค่ะ
แล้ว
หน้าที่เท่าไหร่นักเรียนมีเพื่อนไม่รู้หรือเปล่าหน้าไหนหน้า
หน้าที่
17
17
หน้าที่
Yeah.
17
17. Ready?
ทำบัญชี
Go.
Go.
คน
Light.
อีซาเซบเอ
Makeup. Character. Curtain. Stage. Costume. Audience.
Listening 13. Listen and repeat.
Lights. Night. Street. No. Me. Knife.
Listening 14. Listen and read. What has Chip done?
อ่ะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาฟังกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ทุกคนต้องอยู่ในหนังสือหน้าที่ 18 พร้อมๆกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเนื้อเรื่องนี้แป๊บหนึ่ง ตลกดีนะคะ เจ้าเรื่องนี้เนี่ย professor เนี่ยจะเป็นเรื่องแบบตลกนิดๆหน่อยๆนะ สอดแทรกความรู้ในบทนี้ไว้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพื่อนเข้ามาเพิ่มนะคะ ตอนนี้ 33 คนไม่เป็นไร โอเค go on.
Hello, Chip. Did you use my great gardening machine today?
Yes, I did.
Did the machine work?
Yes, it was great. Look, I cut the grass and I tidied up all the leaves.
Oh, Chip, you've cut down all my flowers and you've pulled all the leaves off the trees. The garden looks terrible.
Oh dear. Sorry, Professor.
พอแล้วนะคะ ฟังกันไปจบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาแปลเจ้าเนื้อเรื่องเมื่อกี้เล็กน้อยนะคะ เหมือนกันเลยกับในหนังสือนักเรียนค่ะ ตอนแรกเนี่ย professor เขาพูดอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ professor แปลว่าอะไรก่อน professor
ศาสตราจารย์ค่ะ
ศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ค่ะนักเรียนคนนี้เขาเป็นผู้มีความรู้นะคะ เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเลยดูชอบทดลองใส่ชุดเสื้อกาวสีขาวนะคะ Professor and Chip Chip นี่ก็คือเป็นชื่อเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ค่ะ ชื่อว่า Chip มันจะมีอยู่ทุกบทเลยนะ แต่ว่าบทอื่นคุณครูไม่ได้ให้ฟังใช่ไหมบทนี้มาฟัง ศาสตราจารย์พูดว่าไงพูดว่าสวัสดี Chip Did you use my great gardening machine today? นายเนี่ยใช้เจ้าเครื่องจักรทำสวนของฉันใช่ไหมวันนี้ gardening machine machine ตัวนี้แปลว่าเครื่องยนต์ เครื่องจักรก็ได้ค่ะเป็นเครื่องยนต์สำหรับทำสวนค่ะ นายได้ใช้ของฉันไปใช่ไหมวันนี้ แล้วชิปตอบว่า Yes, I did ใช่ ฉันเนี่ยใช้มันไปแล้วนะคะวันนี้ เป็น tense อะไรคะ ใช้ did ในการถาม เป็น past simple tense เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตแสดงว่าใช้ไปแล้ว ใช้ did มาถามแสดงว่า past sim โอเค ภาพต่อไป professor ก็เดินมาหาแล้วก็ถามว่า Did the machine work? เครื่องยนต์นั้นเนี่ยมันทำงานได้ใช่ไหม เจ้าชิปก็เลยตอบว่า Yes ใช่ทำได้ It was great. Look มันเยี่ยมมากเลย มันดีมากเลย หมายถึงอะไร หมายถึงเจ้าเครื่องจักรนั้นแหละ ที่ทำสวนอ่ะ ดีมาก ดูสิ Have cut the grass and have tidied up all the leaves. ฉันเนี่ย ตัดหญ้าแล้วก็อะไรนะทำความสะอาดใบไม้ tidy up ก็แปลว่าทำความสะอาดนะคะก็คือเคลียร์ใบไม้หมดเลย แล้วไงต่อนะภาพที่สามค่ะ professor ก็โวยวายอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ยาวมาก Oh Chief, you've cut down all my flowers and you've pulled down leaves off the trees. The garden looks terrible. เขาบ่นนะคะ หัวเสียเลยแหละ professor บอกว่า นายเนี่ยตัดดอกไม้ของฉันหมดเลย แล้วก็ดึงใบไม้ออกมาจากต้นไม้หมดเลยนะคะ จากภาพนั่นเป็นดูสิโกรนเลยนะคะ ไม่มีใบไม้สักใบเดียวเลย เพราะว่าเจ้าเครื่องยนต์นี้เนี่ยนะมันดึงหมดเลย The garden look terrible ก็แปลว่าสวนของฉันมันดูเป็นยังไง ดูแย่ ดูไม่สวยแล้วนะคะ เพราะว่าดูสิ ไม่มีใบ ไม่มีต้นไม้ดอกไม้แล้ว แล้วชิปก็เลยพูดว่า Oh dear, sorry, professor อ๋อขอโทษนะศาสตราจารย์ เท่านี้ค่ะ ทำไมเขาถึงให้เราดูเรื่องนี้ก่อน เพราะว่ามันมี tense สอง tense ที่เราจะต้องเรียนวันนี้อยู่ในเนื้อเรื่องค่ะนักเรียน ใครหาเจอบ้าง อ่ะสองภาพแรกจะเป็น tense past simple นะคะ เป็น past simple เป็นเรื่องที่พูดถึงอดีตค่ะ เป็นอดีตที่จบไปแล้วนะคะ ใช้ past simple เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ก่อน เห็นไหมใช้ did ใช้ did แล้วก็มีอะไรอยู่ด้วย present perfect tense ค่ะอยู่นี่ มันย่อมาจากอะไร I have นั่นเองค่ะ I have แล้วตามด้วย verb ช่องที่ 3คำว่า cut ช่อง 3 เขียนเหมือนเดิมนะคะ เรียน cut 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 เห็นไหมนี่คือ present perfect มีทั้งสอง tense นี้อยู่ เราจะมาทบทวนสอง tense นี้กันค่ะ Read and learn อ่านแล้วก็เรียนกันค่ะ เข้าเรื่องแล้วนะ จะเริ่มเข้าเรื่องแล้วนะคะ ต้องตั้งใจนะ อันนี้มันมีสอง tense รวมอยู่นะคะ เขาอธิบายว่ายังไงในหนังสือ Past simple. Use the past simple to talk about actions that started and finished in the past. เราใช้ past simple tense เนี่ยเพื่อพูดถึงการกระทำที่มันเริ่มต้นหรือว่าเกิดขึ้นในอดีตแล้วก็จบไปแล้วในอดีต เกิดในอดีตเสร็จสิ้นไปแล้วในอดีตค่ะ Present perfect tense นักเรียนเพิ่งเรียนไปก่อนหน้านี้ค่ะ แล้วก็ยังคงเรียนมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมจำได้ไหม ever, never, since, for สี่ตัวนั้นอยู่ในเรื่อง present perfect tense หมดเลย ยังคงอยู่เรื่องนี้ไม่ทิ้งไปไหนนะคะจำได้ไหมหลักการใช้ว่ายังไง Use their present perfect to talk about actions in the past that are still true now. ก็คือเราใช้ tense present perfect เพื่อพูดถึงการกระทำที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้วมันก็ยังคงดำเนินมาจนถึงปัจจุบัน หรือว่ามันยังคงเป็นจริงมาจนถึงปัจจุบันนะคะ หรือมันส่งผลอะไรไม่รู้แหละมาจนถึงปัจจุบันโอเค ทั้งสอง tense นี้เกิดในอดีตทั้งคู่ค่ะ ความเหมือนคือเกิดในอดีตแต่ต่างกันยังไง past simple เนี่ยจบไปแล้วในอดีต ไม่มาถึงตอนนี้นะ ไม่ดำเนินมาถึงตอนนี้ จบไปแล้วก่อนจะมาถึงตอนนี้ ส่วน present perfect เนี่ยเกิดในอดีตแล้วก็ยังคงดำเนินหรือส่งผลมายังปัจจุบันตอนนี้ค่ะเอาโอเคเดี๋ยวไปทบทวนเรื่อง past simple แบบลึกซึ้งกันสักเล็กน้อยนะเผื่อนักเรียนลืมแล้ว Past simple tense โครงสร้างประโยคของ past simple ว่าอย่างไร ง่ายมากเลย tense นี้ง่ายกว่า present simple อีก ใช่ไหม โครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ affirmative sentence มีแค่ subject กับ verb ช่องที่สองมีแค่สองตัวค่ะ ด้านหลังจะมีการมีส่วนขยายอะไรก็แล้วแต่แต่สองตัวหลักที่นักเรียนต้องจำให้ได้คือ ประธานและ verb ช่องที่สองคุณครูเคยสอนกริยาสามช่องไปแล้วใช่ไหมคะใช่ไหมนักเรียนต้องไปท่องนะในหนังสือของนักเรียนก็มีอยู่นะคะเขาเขียนบอกไว้แล้วว่า กริยาสามช่องหรือว่า irregular verb list เนี่ยอยู่ในหน้าที่135ในหนังสือของนักเรียนนะคะ มีอยู่หมดเลย ต่อไปเวลาเป็นประโยคปฏิเสธ past simple ทำอย่างไรคะ มีตัวช่วยค่ะ did ค่ะ เอา did มาช่วย ประธานตามด้วย did แล้วก็ใส่ not เข้ามาด้วยนะ not ที่แปลว่าไม่ อยู่คู่กันนะคะ did not แล้ว verb เปลี่ยนกลับไปเป็นช่องที่หนึ่งกลายร่าง กลับไปเป็นช่องที่หนึ่ง เพราะเขามี did มาช่วยแล้ว did not นักเรียนสามารถเขียนเป็น short form ได้อย่างไรคะ did not ย่อเป็น didn't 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 เห็นไหม นี่อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่มุมขวาบนนี้ didn't เราสามารถพูดย่อๆ หรือเขียนย่อๆ ดังนี้ก็ได้ ได้นะ คุณครูให้นักเรียนสังเกตอะไร past simple จะมี did อยู่ past simple จะมี did อยู่ เวลาทำเป็นประโยคคำถามก็เหมือนกันค่ะ เอา did มาช่วย ขึ้นต้นด้วย did ค่ะ เห็นไหม เอา did มาช่วยในการขึ้นต้นประโยคคำถาม จากนั้นตามด้วยประธาน แล้วคำกริยาก็ยังคงเป็นช่องที่หนึ่ง เพราะว่าอะไร เพราะเขามี did มาช่วยแล้ว ดังนั้นคำกริยากลับไปเป็นช่องที่หนึ่ง นี่คือโครงสร้างประโยคแบบคร่าวๆนะ เราเคยเรียนมาแล้วนะ อันนี้ถือว่าเป็นการทบทวนนะคะ คุณครูก็เลยบอกนักเรียนว่าเห็น did ใช่ไหมเมื่อกี้ professor เนี่ยถามชิปใช่ไหมคะ โดยใช้คำว่า did ขึ้นต้นประโยคแสดงว่าพูดถึงถามถึงเรื่องที่มันเป็นอดีต ได้ไหมทันนะคะสำหรับใครที่จด เมื่อกี้มีคนจดนะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้มีคนเข้ามาเรียนเพิ่มด้วย โอเคสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองแม่นแล้วค่ะ หนูจำโครงสร้างประโยคนี้ได้แม่นขึ้นใจแล้วค่ะครูกี้ค่ะ ประธานตามด้วย verb ช่องที่สองเท่านั้นเองค่ะ เวลาถามกับปฏิเสธก็มีแค่ did มาช่วยค่ะ คุณครู โอเค ถ้าอย่างนั้น สิ่งที่คุณครูจะเพิ่มเติมให้นักเรียนก็คือสิ่งนี้ค่ะ time expressions time expressions หัวข้อนี้ค่ะ หรือเราเรียกมันว่าอะไรคะคำบอกเวลา past simple tense เป็นเรื่องที่พูดถึงในอดีตใช่ไหม เกิดในอดีตจบแล้วในอดีต มันมักจะมีคำบอกเวลาเหล่านี้อยู่ ถ้านักเรียนเห็นคำเหล่านี้เนี่ย นักเรียนก็พอจะคาดเดาได้เลยว่าประโยคนั้นมันเป็น past tense เป็นเรื่องที่พูดถึงในอดีตค่ะ เช่นคำว่า yesterday yesterday แปลว่าเมื่อวานอ่ะพูดถึงเรื่องเมื่อวานเกิดขึ้นไปได้ยัง เกิดไปแล้ว เกิดตั้งแต่เมื่อวานนู่นจบไปแล้วค่ะ เดาได้เลยว่าประโยคนั้นมันเป็นอดีตค่ะ หรือคำว่า last เจอบ่อยไหมคำนี้ บ่อยมาก last แล้วก็จุดจุดจุดหมายความว่าอะไร หลัง last นี้สามารถเขียนคำอื่นๆเข้าไปได้ last แปลว่าเมื่อค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ last week เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว week แปลว่าสัปดาห์ใช่ไหม last week ก็แปลว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพูดถึงเรื่องที่เกิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ มันจบไปแล้ว ดังนั้นเป็น past simple หรือคำว่า ago ago แต่ก่อนใส่ ago มันมีจุดๆๆอยู่แปลว่ามีคำอื่นวางข้างหน้า ago ได้ อย่างเช่น 2 days ago 2 days ago เมื่อ2วันก่อน 2 days เติม s เพราะว่า2วันไง วันเติม s เข้าไปด้วย2วันก่อนค่ะ พูดถึงเรื่องมา2วันก่อน แสดงว่ามันเกิดขึ้นไปแล้ว โอเค อันนี้คือตัวอย่างคำบอกเวลาที่นักเรียนจะเห็นบ่อยนะคะ last week last month ใช่ไหมเดือนที่แล้ว last year last summer อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้นะคะ อันนี้คุณครูทบทวนคร่าวๆนะลูก ทีนี้กลับมาดู present perfect บ้าง นักเรียนเพิ่งเจอมันไปเมื่อประมาณ 5 คาบได้แล้ว เจอกันเจ้าตัว present perfect มาหลายคาบมากๆแล้วนะคะ โครงสร้างจำได้อีกไหม ประธานตามด้วย have has บวก verb ช่องที่ 3 verb ช่อง 3 นะ เห็นไหมนักเรียนต้องรู้จัก verb ช่อง 2 กับ 3 สามารถเปิดดูในหนังสือท่องได้ฝึกเขียนได้ค่ะ เราใช้ have has เข้ามาช่วยนะ have has เข้ามาช่วยดูประธานให้ดี เวลาปฏิเสธทำยังไงคะ มี have has อยู่แล้วใช่ไหม นักเรียนไม่ต้องเอา did อะไรเข้ามาแล้วนะ present perfect ไม่ต้องเพิ่มอะไรเข้ามา นักเรียนเพิ่มแค่ not คำว่าไม่ค่ะ เวลาปฏิเสธ เอามาใส่หลัง have has ได้ หรือเวลาเป็นประโยคคำถามทำยังไง นักเรียนก็เอาเจ้า have has ไปไว้หน้าประโยค มันก็จะกลายเป็นคำถามแบบ yes no question คร่าวๆนะ ใครยังงงเรื่อง present perfect กลับไปดูย้อนหลังได้นะคะ EP ก่อนๆ ตัวอย่างเพิ่มเติมค่ะ ประธานตัวไหนใช้กับ have ประธานตัวไหนใช้กับ has คะใน present perfect tense จำได้ไหม pronoun หรือว่าคำเรียกแทนคำนามเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะใช้ 7 ตัวนี้ค่ะใช่ไหม ทั้งหมดที่เราใช้มาก็คือ 7 ตัวนี้ I you we they he she it เขาเรียกว่าคำสรรพนาม เอาไว้เรียกแทนคำนามอีกทีหนึ่งเวลาที่เราไม่อยากเรียกชื่ออโนมาซ้ำๆ คุณครูเรียกชื่ออโนมาหลายรอบแล้วคุณครูเวลาจะพูดถึงอโนมาเนี่ยคุณครูก็สามารถใช้คำใดคำหนึ่งในนี้เรียกแทนอโนมาก็ได้ อโนมาเป็นผู้หญิงหนึ่งคนครูใช้คำว่า she ก็ได้ค่ะแปลว่าหล่อนใช่ไหม She is a girl หล่อนคือเด็กผู้หญิง หมายถึงใครอโนมานั่นเอง I แปลว่าฉัน you แปลว่าคุณ we พวกเรา they พวกเขา he she it เป็นสีฟ้า เพราะว่าเป็นเอกพจน์ค่ะ he แปลว่า เขา she แปลว่า หล่อน It แปลว่ามัน เราเอาไว้ใช้เรียกอะไรเอ่ยมัน ไว้ใช้เรียกสิ่งที่มันไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ สิ่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูว่าเจ้าโซนสีเขียวเข้มเนี่ย I you we they เนี่ยถือว่าเป็น plural noun ดังนั้นเราจะใช้กับ have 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 เห็นไหม แล้วหลัง have ก็ค่อยเป็น verb ช่องที่ 3 อันนี้คือประโยคแบบไหนแล้วคะ present perfect tense ค่ะ โดยด้านหลังมีอะไรต่อได้ไหม ได้ มีอะไรที่เราเรียนไป since for จะมีต่อหลังจากประโยคนี้ก็ได้ค่ะ I have studied for 10 years ฉันเรียนมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ประโยคมันก็จะยาวกว่าตัวอย่างเนาะ ส่วนสีฟ้าคุณครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ เป็นสีฟ้าเพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ค่ะ ดังนั้นใช้ have ไม่ได้ ต้องใช้ has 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 เห็นไหม He has studied เขาเรียนเขาได้เรียนนะคะ ด้านหลังเป็น verb ช่องที่ 3 เหมือนเดิมค่ะ มาจากคำว่าอะไร study ใช่ไหม study ที่แปลว่าเรียนนะคะ เปลี่ยนให้เป็น verb ช่องที่ 3 โดยการเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เข้าไป อันนี้คือตัวอย่างประโยคนะคะ เพื่อความเข้าใจมากขึ้น นักเรียนอยากเขียน short form ก็ได้นะ ใครเห็น short form ในหนังสือไม่ต้องงงนะคะ เดี๋ยวมีแน่นอน ใช่ไหม มีแน่นอน อันนี้ครูทบทวนให้ I have ย่อเป็นอะไร have have you have ก็ย่อเป็น you you've ออกเสียงตัว v ค่ะ v ออกไง v เสียงตัว v นะ เหมือนเราเอาฟันกระต่ายของเราเนี่ยครอบริมฝีปากล่างใช่ไหมคะ V ลองออกเสียงดูนะ ตัว V มันจะสั่นสะเทือนด้วยนะ We have ก็จะเป็น we they have ก็จะเป็นอะไรคะ they've มาโซนสีเหลืองบ้างค่ะ โซนที่เป็นเอกพจน์ใช้ has ใช่ไหมจะออกเสียงง่ายกว่านิดนึง He has ย่อเป็น he's she has จะเป็น she's ออกเสียงเหมือนงูนั่นเองค่ะ เพราะว่าตัว s เสียงมันแบบนี้นะคะ S sounds it has is อันนี้คือตัวอย่างการย่อ ในหนังสือย่อหมดนะคะ ดังนั้นนักเรียนควรจะรู้ไว้มาส่วนนี้กันต่อค่ะ เหมือนในหนังสือของนักเรียนหน้าเดิมค่ะ หน้าเดิมเป๊ะๆเลย ใช่ไหมคะ Complete the sentences นักเรียนดูที่ part ที่ 3 ค่ะ Look at part 3 ทันไหม ดู part ที่ 3 นะ ตอนนี้เราอยู่ที่ part ที่ 3 นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนฝึกใช้ past simple กับ present perfect tense ค่ะ ใครที่กลัวลืมโครงสร้างนักเรียนเขียนเอาไว้หลัง tense นี้ก็ได้นะ โครงสร้างประโยคบอกเล่าว่ายังไงเนี่ยเขียนได้ หนังสือของนักเรียนเป็นสมบัติของนักเรียนเขียนอะไรก็ได้ ที่เกี่ยวกับความรู้ก็จะดี อ่ะเขาบอกว่าอะไรโจทย์ complete the sentences ทำประโยคให้เสร็จสมบูรณ์ Use the present perfect or past simple. ใช้ present perfect ในการเขียนหรือ past simple ถ้าเขาเชื่อมด้วย or แปลว่าอะไรคะ เลือกเขียนตัวใดตัวหนึ่ง แต่ละประโยคนักเรียนต้องเลือกว่าจะเขียนเป็น tense นี้หรือ tense นี้ ทีนี้นักเรียนต้องจำได้ทั้งสอง tense เลยว่าใช้อะไรใช่ไหมคะ มันจะยากก็ตอนเอามาใช้ร่วมกันใช่ไหมคะ keyword ว่ายังไง keyword ว่ายังไง past sim เกิดในอดีต จบแล้วในอดีต present perfect เกิดในอดีตดำเนินส่งผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันต่างกันแค่นี้ โอเคเขาเฉลยมาแล้วหนึ่งข้อมีหกข้อ คุณครูให้เวลานักเรียนทำข้อที่เหลือก่อนละกัน คุณครูให้เวลานักเรียนทำข้อที่เหลือก่อน นักเรียนอ่านประโยคดีๆนะ ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเกิดแล้วก็จบไปแล้วหรือยัง หรือเรื่องนั้นเนี่ยมันดำเนินต่อเนื่องส่งผลมาถึงปัจจุบันหรือเปล่า เขาให้คำกริยาช่องที่หนึ่งมาในวงเล็บนะคะ นักเรียนเอาคำกริยานั้นไปใช้ให้อยู่ในรูป pattern ที่มันถูกต้องอ่ะ ให้เวลาทำสัก5 นาทีนะ พยายามลองก่อนนะคะ ข้อไหนที่นักเรียนติดขัดหรือว่าทำไม่ได้ก็เดี๋ยวจะมาดูคุณครูเฉลยกันนะ แต่คุณครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนทำได้ ใช่ไหมคะน้ำพริก น้ำพริกทำได้ไหมได้น้ำพริกทำได้ค่ะคุณครู ข้อแรกเขาเฉลยไปแล้วนะเด็กเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ฟัง อันนี้เดี๋ยวเราให้เวลาเพื่อนๆได้ลองฝึกกันก่อนนะคะ ใครเสร็จแล้วนักเรียนกดยกมือค้างไว้ได้เลยพร้อมค่ะ บ่ายโมง 27ถึงเวลาเฉลยแล้วค่ะ ดังนั้นใครที่ไม่ทันก็นักเรียนก็หยุดไว้ก่อนแล้วก็มาฟังไปแต่ละข้อนะคะ เดี๋ยวใครอยากจะเฉลยเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มเรียกให้ละกันนะ นักเรียนก็ คุณครูสุ่มจากคนที่ยกมือนี่แหละ เดี๋ยวให้เฉลยบางข้อโอเคนะคะ ข้อแรกเขาเฉลยมาแล้วนะคะเป็นตัวสีฟ้า เป็น tense อะไรเอ่ยข้อแรกนักเรียนรู้หรือยังว่าเป็น tense อะไร ง่ายๆเห็น have ใช่ไหม have กับบวก verb ช่องที่3แสดงว่ามันเป็น present perfect tense ค่ะเป็น present perfect tense ข้อแรกมีประธานก็คือ I หลังประธานเป็น have แล้วเขาใส่บางตัวเพิ่มเข้ามาก็คือคำว่า not ค่ะ แบบย่อใช่ไหมคะ นี่ รูปย่อ haven't จำได้ไหมอ่านว่า haven't I haven't finished my homework อันนี้ใช้ไปแล้วนักเรียนไม่ต้องไปอ่านซ้ำนะคะ เนี่ยใช้ไปแล้ว ฉันทำการบ้านของฉันไม่เสร็จ ใช้เป็น present perfect เพราะอะไรคะ มันดำเนินต่อเนื่องหรือว่าส่งผลต่อเนื่องมายังปัจจุบันใช่ไหมคะ Still true now ยังคงเป็นเรื่องจริงจนถึงปัจจุบัน
ผมหลุดเมื่อกี้
โอเค ไม่เป็นไรครับ ทันนะ คุณใช่ไหมคะ
พันครู ครับผม
โอเค เนี่ยฟังต่อนะ
จังหวะหลุดนี่แหละที่
เห็น keyword ตรงนี้ไหมคะ still true now ยังคงเป็นเรื่องจริงมาจนถึงปัจจุบัน หมายความว่า เขาทำการบ้านไม่เสร็จ ตั้งแต่ตอนนั้นตั้งแต่ระยะเวลาในอดีตใช่ไหม จนถึงตอนนี้เนี่ย การบ้านมันก็ยังไม่เสร็จ เขาจึงใช้เป็น tense นี้ค่ะ present perfect tense นี่จึงใช้เป็นฝั่งนี้ ต่อไปข้อที่สองมาดูค่ะว่าใครจะตอบของคุณครูบ้าง You dot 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 in this house for 10 years. นักเรียนเห็น keyword อะไรไหมคะ เขาใบ้เรามาเล็กๆแล้วนะคำว่าอะไรที่เราเรียนมาคำว่า for นั่นเอง for อ่ะเก่งมาก หลัง for เป็นจำนวนระยะเวลาใช่ไหม เป็นเวลา 10 ปี พูดถึงเรื่องที่มันดำเนินมาเรื่อยๆ มาดูมาแปลก่อนเขาให้คำว่า live มา อาศัย คุณอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นเวลา 10 ปี มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ในอดีตค่ะ จนดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้ใช่ไหมอยู่มาจนถึงตอนนี้ ยังคงเป็นความจริงอยู่ตอนนี้ ก็คือเป็น tense อะไรคะ present perfect tense นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูป perfect tense ได้ยังไงดูประธานก่อน ประธานเป็น you ดังนั้นใช้ have หรือ has คะ ใช้ have ครูเขียนแบบ long form ก่อนนะ have ได้แล้วหนึ่งตัวค่ะ มันที่มันเล็กนะคะ ที่มันเล็กมาก เพราะฉะนั้น <laughs> คุณครูจะเขียนอยู่ตรงนี้นะคะ have คุณครูเขียนตรงนั้นไม่จุนะคะ have แล้วตามด้วย verb ช่องที่สามคำว่า live ทำอย่างไรให้เป็น verb ช่องสามคะ live ทำอย่างไรใส่ d เพิ่มเข้าไป
E
ถ้าเพิ่มตัว d เข้าไป
ID
ใช่ค่ะอ่านว่า live. You have lived in this house for 10 years. คุณอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เป็นเวลา 10 ปีแล้ว โอเค ใส่จุไหม ลองดูซิอ่ะคุณครูขออนุญาตเขียนเป็น short form นะทำยังไงสำหรับใครที่เขียน short form ทำอย่างนี้ค่ะ
หนูชอบเขียน
นี่
short form
ใช่ เขียน short form ดูเขียนจุมากกว่าแหละ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใครเขียนของคุณครูกี้ก็ถูกแบบนี้ ข้อที่สามคุณครูขอหนึ่งข้อแล้วเดี๋ยวสี่ห้าหกคุณครูจะเรียกจากคนที่ยกมือเมื่อกี้นะคะ Lucy ประธานเป็น Lucy ค่ะ number three ประธานเป็น Lucy นะเป็นชื่อคนคนหนึ่ง ให้คำกริยามาคือคำว่า go แปลว่าไป to the cinema 3 days ago 3 days ago คุณครูเพิ่งสอนไปเลยคำนี้ เป็นคำบอกเวลาเกี่ยวกับอดีตใช่ไหมคะ บอกเวลาเกี่ยวกับอดีตนี่ไง ก้อนนี้ ago แปลว่าอะไรก่อนใช่ไหมคะ เมื่อ3วันก่อน พูดถึงเรื่องที่เกิดเมื่อ3วันก่อน แสดงว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดในอดีต แล้วก็จบไปแล้วในอดีตแน่เลยเพราะเขาให้คำว่า go มาใช่ไหมลูซี่ไปโรงหนังเมื่อ3วันก่อน พูดถึง3วันก่อนค่ะ ไปเมื่อ3วันก่อนจบไปแล้วกลับมาแล้ว แสดงว่าเป็น past simple tense ค่ะ เป็น tense นี้ ดังนั้นนักเรียนเขียนให้อยู่ในโครงสร้างค่ะทำยังไง มีประธานแล้วก็ตามด้วย verb ช่องที่สองค่ะคำว่า go เปลี่ยนเป็นช่องที่สองได้ไง went ค่ะ went ทันไหม go went gone ช่องที่สองคือคำว่า went Lucy went to the cinema 3 days ago. Lucy ไปโรงหนังเมื่อ3วันก่อน ใครไปยังไม่กลับบ้าง ใครจะดูข้ามวันข้ามคืน ไม่มีใช่ไหมคะ ไปมาแล้วกลับมาแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะกดคำขอเปิดไมค์ให้กับคนที่คุณครูเลือกนะคะ คนคนนั้นคือ ให้บอสแล้วกันค่ะ บอสเขาเงียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ บอสค่ะ เป็นข้อที่สี่ของบอสค่ะ
We have been best friends since we were six.
ทุกคนฟังของเพื่อนทันไหมคะ เพื่อนตอบถูกต้องค่ะ ฟังทันหรือเปล่า เมื่อกี้เพื่อนอ่านว่า we've been ได้ยินไหม been อ่ะคุณครูเขียนตรงนี้นะ คุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้ก่อนนะคะ ข้อนี้เป็น tense อะไรคะ บอสใช้เป็น tense อะไร เมื่อกี้บอสตอบแล้วนะ ชัดเจนเลยก็คือ present perfect tense ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เพราะมี since อยู่ใช่ไหม พูดถึงเรื่องที่ดำเนินเป็นระยะเวลาหนึ่งค่ะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้นะคะ มาแปลความหมายให้ฟังก่อนคำว่า be แปลว่าเป็นอยู่คือใช่ไหมคะ พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่พวกเราอายุ6ขวบ ตั้งแต่6ขวบค่ะ เป็นมาเรื่อยๆเลยจนถึงตอนนี้นะคะ เป็นเพื่อนกันอยู่ เป็น best friend เลยแหละ เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด สนิทที่สุดเลย ดังนั้น present perfect ทำให้อยู่ในโครงสร้างยังไง subject ตามด้วย have has ใช่ไหม มี subject แล้วก็คือ we ค่ะ เป็น plural ดังนั้นใช้ have แล้ว verb ช่องที่สามมาจากไหน มาจากคำว่า be ค่ะ ท่องได้ว่าไงคะ be be แล้วเปลี่ยนเป็นอะไร ช่องสาม been เมื่อกี้บอสอ่าน been นี่ค่ะ นี่คือคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะ นี่ ได้ไหม คุณครูขอเขียนเป็น short form อีกแล้วนะคะ ก็จะย่อเหมือนเดิม we've ได้ไหมอ่ะขยับไม่ได้แล้วนะคะ จริงๆแล้วต้องขยับเข้าไปใกล้ตัวคำว่า we หน่อยนะคะ แต่ว่าคุณครูลบไม่ได้แล้ว We've been best friends since we were 6 พวกเราเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่พวกเรา6ขวบ